สวัสดีครับพี่น้องนะครับมื้อนี้มาพบปะกับผมคือเก่านะครับ ในช่องของกี้ศรีธาตุนะครับ พี่น้อง มื้อนี้พาพี่น้องมาเบิงนะครับ พี่น้องคือ การแต่งกิ่งนะครับ พี่น้องแต่งแล้วแล้วเฮ็ดจั่งใดต่อนี่พี่น้อง เคลียร์นะครับ พี่น้องเคลียร์ร่วมกันนี่เป็นจั่งซี้อันนี้คือเคลียร์แล้วนะครับ พี่น้อง เดี๋ยวเบิงฝั่งนี้คือ เฮายังเคลียร์บ่แล้วนี่เป็นจั่งซี้พี่น้องหล่นกระจัดกระจายจั่งซี้ นะครับ เคลียร์บ่แล้ว นี่คือแต่งแล้วนะครับของเทิง <coughs> นี่เคลียร์บ่แล้ว ที่นี่ ถ้าเคลียร์แล้วมันสิเป็นจั่งซี้พี่น้อง แล้วเขาเจ้าสิ ใส่รถนี่มาปั่นนะครับแล่นพาเลย แล่นตรงกลางปั่นเลยพี่น้อง แล่นไปยักสองรอบสามรอบนะครับ ช่วงนี้ บ่ค่อยได้อัปเดตนะครับ พี่น้องบ่ค่อยได้ลงคลิปเลย ยากต่างๆนานานะครับ พี่น้อง วันนี้ อยู่นำกันสองคนนะครับ พี่น้องพักเบรก ช่วงนี้พักเบรกอยู่ด้วยพี่น้อง พักเบรกเซาเมื่อยสามสิบนาทีครับพี่น้อง อ่า สิพาพี่น้องมาเบิ่งนะครับ พาพี่น้องมาดู ปัญหาของอะโวคาโด อีกอย่างหนึ่งนะครับพี่น้อง ถ้าใครทำสายน้ำหยดนะครับ พี่น้อง ผมสิพาไปเบิ่งนะครับ ถ้าผู้ใดเฮ็ดสายน้ำหยดแล้ว เฮ็ดบ่ดีหรือว่า นี่ครับพี่น้อง น้ำท่วม นะครับ พี่น้อง ท่วมจากหยัง อ่าให้เบิ่งนะครับ พี่น้องเห็นไป พี่น้องเห็นไปเห็นสัตว์ไป ก็คือนะครับ น้ำท่วมก็คือเกิดจากสาย แตกนะครับ จะเป็นปัญหา สายแตกผมจะเคลียร์ให้ออกให้เบิ่งนะครับ พี่น้อง อ่า นี่นะครับพี่น้อง มาดูกันชัดๆนะครับ เกิดจากยุนี่ส่วนมากนะครับ ยุนี่สิเกิดจากหมากัด อ่า โอ้โห เปียกหมดเลย เป็นหมากัดสายยางนะครับ อ่าบ่แม่นถืกรถปั่นนะครับ พี่น้อง อยู่นี่สิมีหมาจอกนะครับ หมาจอกกัดสายยาง อ่า ช่วงเบรกนะครับ ให้เบิง เป็นฮอยหมากัดนะครับ เบิงแล้วเป็นฮอยแข้วหมานะครับ พี่น้องบ่แม่นฮอยบ่แม่นฮอยอ่ารถมาปั่นมาหยังนะครับ พี่น้อง เกิดจากฮอยแข้วหมา อันนี้ก็เป็นปัญหานะครับ เราเฮ็ดให้หยังบัดนี้ทำให้น้ำท่วมนะครับเฮ็ดให้น้ำท่วมพูนไหลไปพูนพี่น้องแล้วก็ไหลมาฟังพี่นี่เห็นบ่พี่น้องไหลนี่ ไหลนี่ น้ำท่วมเราเป็นหยังปัญหาหยังปัญหารถแล่นบ่ได้นอนพี่น้องรถเฮ็ดงานนี่แล่นนี่ลำบาก นี่นะครับลำบากรถกับค่ารถค่าขี้ตมรถค่าขี้ตมมานี่นายจ้างก็มาว่าหยังมาว่าเฮานี่เฮ็ดซ่าพะนะว่าเอา เขาเจ้าบ่มาสนใจเด้พี่น้องว่าเออมื้อวานเนี่ยร่องบ่มีขี้ตมมันไปง่ายเออหมู่โตเฮ็ดงานเร็วเฮ็ดงานดี แต่มื้อนี้งานขี้ตม เขาบ่สนนะครับพี่น้อง เขาบ่สน เขาสิว่ามื้อวานสูเฮ็ดได้มื้อนี้สูคือเฮ็ดบ่ได้มันสิเป็นประมาณนั้นนะครับ สิว่าโง่ก็โง่สิว่าฉลาดก็ฉลาดอยู่จักสิว่าจั่งใดแต่ว่าเฮาก็เฮ็ดไปตามสถานการณ์นะครับมื้อนี้ถูกย่องมื้ออื่นถูกฮ้ายบ่เป็นหยังนะครับ พี่น้อง แต่ว่า อันนี้ลูกน้องเพิ่นได้นี่ ลูกน้องเพิ่นสิมาแก้ไขนะครับ พี่น้อง แต่ว่าเป็นจังซี่นะอยู่ประมาณสองอาทิตย์แล้วไทบ้านเขาเจ้าสิบ่ให้กันเด้อพี่น้อง เขาเจ้าสิบ่ให้กันนะครับ แต่ถ้าเป็นคนไทยนี่ถืกให้ตั้งแต่มื้อแรกนะครับสิเป็นจั่งซั้นอันนี้ผมก็บ่มีสิทธิ์อิหยังนะครับ ก็คือให้ดูเฉยๆนะครับ เดี๋ยวอ่ะลูกน้องเพิ่นสิมาแก้ไขนะครับ พี่น้องมื้อนี้หมากัดอยู่สองจุดนะครับ พี่น้อง อีกจุดหนึ่งอยู่ฝั่งพูนพี่น้องอยู่หัวร่องพูนนะไหลสะสะคือกันนะพี่น้อง อ่าไหลสะสะพี่น้อง ขาดอยู่สองจุดนะครับ พี่น้อง นี่ ถ้าพี่น้องนะครับ ไปเฮ็ดอยู่บ้านเฮาคงจะบ่มีปัญหาหมาจอกนะครับบ้านเฮานะอ่าอันนี้อีกจุดหนึ่งนะครับ พี่น้องนะครับบ้านเฮาคงจะบ่มีหมาจอกนะครับ แต่อยู่นี่มันสิมีหมาป่านะครับหมาจอกหมาจิ้งจอกหมาป่านะครับ มันคือสิต่างกันอยู่นะครับ ผมว่า อันนี้คือระบบสายน้ำหยดนะครับ ระบบสายน้ำหยดก็ก็มีข้อดีข้อเสียนะครับ แต่ถ้าระบบสปริงเกอร์สปริงเกอร์ก็เฮ็ดให้หน้าบนแฉะ หน้าบนแฉะก็คือรถรถแล่นกับมืนนะครับมืนมืนหนาดินนะครับ แต่ว่าอันนี้สิเป็นประมาณ แบบว่าล้อจมลงไปเลยนะครับ พี่น้องรถแล่นไปแล้วล้อสิจมลงไปทั้งล้อนะครับ ก็ต้องได้ใส่รถไถลากนะครับอ่าใส่รถไถลาก ครับพี่น้อง แต่ว่ามื้อนี้สิให้เบิ่งนะครับ สิเบิ่งเคลียร์นะครับพี่น้อง
นี่แหละครับพ่อแม่พี่น้องนะครับหน้างานถ้าผู้ใด อ่ามาเบิ่งในเรื่องของหน้างาน อ่าของอะโวคาโดนะครับมันก็สิวนเวียนกันอยู่จั่งซี้นะครับพี่น้องก็คือเก็บหมาก อ่าแต่งกิ่งนะครับแต่งกิ่งก็มาเคลียร์ เนาะพี่น้องเนาะก็หั่นกิ่งอยู่พอปานนี้ล่ะพี่น้องใส่ปุ๋ยนะครับพี่น้องเดี๋ยวคันช่วงใดได้ใส่ปุ๋ยนะครับผมก็สิเอามาลงให้เบิ่งนะครับพี่น้องช่วงนี้ที่ว่าบ่ค่อยได้ลงคลิปก็คือนี่แหละพี่น้องเฮ็ดงานนะครับช่วงนี้แต่งกิ่งแล้วก็หั่นกิ่งเด้อพี่น้องเด้อนะครับ ครับสำหรับผู้ใดถามนะครับเข้ามาแล้วผมอ่ายังบ่ทันได้ตอบนะครับพี่น้องจะทยอยหาคำตอบมาตอบให้พี่น้องนะครับได้หายข้องใจนะครับ แล้วก็มีคนถามว่าอะโวคาโดมีกี่สายพันธุ์นะครับพี่น้องอันนี้ผมจะเฮ็ดเป็นคลิปนะครับลงให้อ่ากันได้เบิ่งกันทุกๆสายพันธุ์เลยนะครับพี่น้องติดตามผมไปเรื่อยๆเด้อพี่น้องเด้อแล้วก็ขอบคุณพี่น้องที่เข้ามาติดตามใหม่นะครับพี่น้องฝั่งไทยฝั่งลาว แล้วก็ขอบคุณพี่น้องนะครับผู้ติดตามเก่าที่ได้การ สนับสนุนผมตลอดมานะครับขอบคุณพี่น้องหลายๆนะครับที่เสียสละเวลานะครับมาเบิ่งมาติดตามขอบคุณนะครับทุกๆกำลังแรงใจ โดยการกดไลค์นะครับกดติดตามนะครับพี่น้อง แล้วก็ผมก็จะ พยายามหา คลิปดีๆนะครับ หาความรู้ดีๆนะครับมาฝากพ่อแม่พี่น้องนะครับให้ได้เบิ่งกันอยู่ตลอดตลอดนะครับพี่น้อง ครับสำหรับพี่น้องท่านใดนะครับยัง มีข้อ ข้องใจหรือคำถามอยู่ในใจก็สามารถคอมเมนต์ได้คือเก่านะครับใต้คลิปวิดีโอนี้นะครับพี่น้องคือเก่าเหมือนเดิมผมสิหาคำตอบมาตอบให้นะครับพี่น้องคำตอบก็จากไผจากบราใบจากหัวหน้านะครับ ตอบได้ก็ตอบตอบบ่ได้ก็ติดเอาไว้ก่อนเดี๋ยวหาคำตอบใดสิมาตอบให้ทุกๆคำตอบนะครับพี่น้อง แล้วก็นะครับยังสามารถสนับสนุนผมได้เหมือนเดิมนะครับด้วย การกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจด้วยการติดตามแชร์ให้ผมหลายๆในเด้อครับพี่น้อง ขอบคุณล่วงหน้าครับ
นี่คือ ปั้นแล้วนะครับพี่น้องสังเกตเบื้องพื้นนะครับ จะละเอียดยิบเลยนะครับพี่น้อง ปั้นแล้วเป็นจั่งซี่นะครับพี่น้อง แปลนสะอาดตานะครับ ความสูงไม่เกินห้าเมตรนะครับ ห้ามเกินรถกระเช้านะครับพี่น้อง ความสูงบ่เกิน ห้าเมตรบ่เกินรถกระเช้า รถกระเช้าก็อยู่ห้าเมตรกว่าๆเนี่ยพี่น้องห้าเมตรประมาณนี้แหละ นี่นะครับที่แต่งแล้วนะครับ แต่งแล้วแล้วก็ปั่นนะครับพี่น้อง นี่คือไล่กัน ถัดมานี่ก็คือ กำลังเคลียร์นะครับพี่น้อง กำลังเคลียร์ กำลังเคลียร์ เคลียร์แล้วก็สิปั่นนะครับพี่น้อง ปั่นแล้วก็สิได้ งามๆคือกันนะครับพี่น้อง อ่า เอารถมาเข้าปั่นคือไล่ แปลงติดๆกันนะครับพี่น้อง เฮ็ดไปแปลงนี้ก็ยับไปแปลงนี้แปลงนี้ยับไปเรื่อยๆนะครับพี่น้อง อ่า สาตานะครับบ่ต้องย่านงูนะครับบัดนี้ มื้อนี้เคลียร์นะครับ แต่งแล้วลงมาเคลียร์นะครับรอ รอเขาเจ้าปั่นนะครับ แปลงนี้พันอาร์ตกับพันลิตรนะครับ พันอาร์ตกับพันลิตรนะครับพี่น้อง ระบบเป็นระบบสายน้ำหยดนะครับพี่น้อง สายน้ำหยด สี่ชั่วโมง สี่ชั่วโมงแล้วก็เบิดก็ไปไล่ไปจากแปลงหนึ่งไปแปลงสองแปลงสองสี่ชั่วโมง ดับ ไปแปลงสามสี่ชั่วโมงดับวนจังซี่แหละครับอยู่นี่มียี่สิบแปลงนะครับพี่น้อง ยี่สิบแปลงเฉพาะปลานี่นะครับเฉพาะปลาใหญ่ มียี่สิบแปลง ก็สิวนไปทุกสี่ชั่วโมงวนวนวนไปเบิดมือเบิดเว้นเบิดคืนก็อยู่ประมาณนี้นะครับพี่น้องวนไป แล้วแต่สิตกรอบมีอย่างนะครับสิวนไปจังซี่ละ สำหรับผู้ใดถามว่าระบบน้ำให้จังใดนะครับ ทุกสี่ชั่วโมงนะครับแต่ละแปลงเนี่ยสี่ชั่วโมง เปิดน้ำแปลงนี่สี่ชั่วโมง ดับไปอีกแปลงอื่นสี่ชั่วโมงดับ ไปอีกแปลงอื่นสี่ชั่วโมงวนไปอย่างสี่ละพี่น้อง จนกว่าสิมาเริ่มหนึ่งใหม่ก็อยู่จั่งสี่ละพี่น้อง นะครับ นี่คือให้น้ำปกติในช่วงนี้นะครับ <coughs> เริ่มหั่นแล้วเด้อครับพี่น้อง เริ่มหั่นแล้วนะครับหมากไม้ซำนวยไข่นี่พี่น้อง อ่าหมากไม้ซำนวยไข่นี่ เริ่มหั่นแล้วนะครับพี่น้องหั่นเฮ็ดหยัง ผมก็เคยลงไปก่อนหน้านั้นแล้วคือหั่นกับบ่ให้มัน แก่ไว้สุกไว้นะครับพี่น้อง เออชะลอนะครับพี่น้อง เริ่มหั่นแล้วนะครับ เริ่มหั่นแล้ว เก็บแล้วก็หั่นหั่นให้มันโดกนะครับพี่น้องถ้าเป็นหมากซ้ำน้อยไข่ก็หั่นหั่นบ่ให้มันแก่ไว้นะครับยืดออกไปสิได้ขายนอกฤดูนะครับพี่น้อง ระบบหั่นก็มีประมาณนี้นะครับพี่น้อง ช่วงนี้หั่นแล้วนะครับก็คือไปหั่นสามคน มาแต่ง สองคนนะครับพี่น้อง สองคนก็เอาอยู่นะครับ สิพาเบิ่งตาน้ำพี่น้อง พาไปดูตาน้ำนะครับสายน้ำหยด ตาน้ำประมาณ ให้พี่น้องเบิ่งนะครับตาน้ำ ตาน้ำนี่เด้อพี่น้องหนึ่งนี่ตาน้ำอยู่นี่ ความยาวประมาณจักเท่าใดนี่ ประมาณศอกหนึ่ง นี่พี่น้องยาวมาถึงนี่นะครับ ยาวมาถึงนี่ วัดได้จึ๊บ จากนี้มานี่ผมสินะครับ ผมว่าวัดได้ประมาณ วัดได้ประมาณ ศอกหนึ่งนะครับพี่น้อง นี่นะครับ ตาน้ำปลาใหญ่นะครับพี่น้องจะประมาณนี้ ถ้าต้นน้อยก็ได้ปิด หรือว่าอาจจะทีก็นี่แต่ก็ได้ปิดนะครับพี่น้องต้นใหญ่ขึ้นมาจักหน่อยก็ได้ปล่อยนะครับพี่น้องได้ปล่อยออกทีละนิดทีละน้อยไปไปมากับเปิดเบิดนะครับปลาใหญ่สิเปิดเบิด ปลาใหญ่สิเปิดเบิดทุกตาบ่มีตาปิดนะครับพี่น้องตาน้ำ เปิดหมดทุกตานะครับพี่น้อง อ่าบ่มีตาปิด ก็ให้ไปดูรถกระเช้าด้วยนะครับพี่น้อง เบิ่งรถกระเช้านำ นะครับ รถกระเช้านี่พี่น้อง อ่าพี่น้องเห็นบ่ จุดน้ำไหลทางนะครับพี่น้องมันไหลออกมาพุ่นนะ จุดน้ำไหลทางมันเป็นน้ำตกนะครับพี่น้องพุ่นนะ โอ้ยขี้ลายครับ ลูกน้องเรากำลังสิมาเฮ็ดนะครับลูกน้องนายจ้าง นี่เป็นรถกระเช้านะครับพี่น้อง รถกระเช้าอันนี้แต่งกิ่ง ใส่เลื่อยเหลืองนะครับกับเลื่อยแดงผสมกัน นะครับเป็นเลื่อยเหลือง รถกระเช้านะครับ บ้านเฮาบ่รู้ว่ามีบ่นะครับรถกระเช้า แต่อยู่นี่เก็บเวลาเก็บก็เก็บใส่นี่นะครับพี่น้อง เก็บใส่นี่
ฝากไว้ให้พี่น้องนะครับ พอหายคิดฮอดคิดถึงกันนะครับพี่น้องถ้ามีสาระอิหยังดี ผมก็จะนำมาเสนอพี่น้องนะครับต่อๆไปนะครับพี่น้อง สุดท้ายนี้ก็ขอให้พี่น้องนะครับสนับสนุนผมโดยการกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับพี่น้องขอบคุณพี่น้องหลายๆที่ติดตามกันตลอดมานะครับสวัสดีครับ